หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกสองศูนย์
โดย
โอ้หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่บาททุกคนครับอันนี้สายมารีวิวดู
ไปไหน
ทีบให้เบิ่งดู คันนี้มันเป็นจังไหนก็ว่าใหม่ดูคันนี้มันเป็นอย่างคันเก่า
ฮะ นี่มัน
ฮะ
ที่ตัวตั้งเป็น
อ๋อลูกปืนแตก
โดย
อ๋อถ้าเอาไปเปลี่ยนลูกปืนก็สิได้นี่เนาะยมราชเหนือผู้
โดย
ป่าเพิ่นย่างไป สามสี่โลว่าแต่ว่า บ่อนนั่งมันเป็นตะฮักขนาดทุกคน มันซัวก่อน
โอ้คนเราเลย
อ๋อคือคือกันเลยคือกันเลยกับคันนะฮะ อันนี้ <laughs> ไม่ยังกระตาด
ได้เลย นี่
อ๋ออันนี้เท่าไหร่อันนี้
เก้าสิบแผ่นหนึ่ง
เก้าสิบแผ่นนึงฮะ
โดย
หาบ่ได้มีไม้ไผ่ไปอันนั้นเหรอ
บ่มีแหละ
ผมมีไม้ไผ่เก้าสิบ เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบจากด้านสามอันนี้
สามด้าน
สามอันจากแผ่น
สามสามแผ่น
สามแผ่นเป็นเหรอ
อย่าให้บาปให้เวียนครับ
เป็นหยัง
เจ้าอะไรอย่าให้บาปให้เวียน
เป็นหยัง
ให้อยู่ดีมีแห่งหมด
เออบ่ <laughs> มันกระลำเพิ่นแต่ค่อยบ่ได้เป็นหยังก็บ่ได้เป็นหยังค่อยเห็นเพิ่นอันนั้นแล้วรอบเมื่อเช้านี่เพิ่นบอกว่า อันลูกเพิ่นนี่เป็นประจำเดือน แล้วมันก็มีหลายคอมเมนต์ที่บอกว่าซื้อผ้าอนามัยให้น้องเนี่ยถ้าเป็นประจำเดือนห้าแสนเนาะ ฮะ ห้าแสน
โดย
ก็แบ่งซื้อเลย
โดยโดยโดย
อันฝาเจ้าสิซื้อจะข้างกะค่อยพิจารณาอันไหนมันยังดีก็เอาไว้หรือว่าอันไหนบ่ดีก็อันนั้น
โดยโดย
สวัสดีครับทุกคน
เอาคนหนึ่งเข้าความแล้ว
อ่ากลับมาอีกรอบหนึ่งทุกคน มา เอา มาเบิ่งอันนั้น สายไปเบิ่งดูเจ้าซื้ออย่างมา
รถเทพกับเขา
ไปเบิ่งดู ว่า เพิ่นไปซื้อผู้เดียว เจ้าย่างไปซื้อเหรอ
โดยโดย
ปาดรถใหม่
โดย
ใส่มารีวิวให้เบิ่งดูมาขี่ดูโอ้นึ่งเข้าแล้วล่ะ
ไปไหนไปไหน โดย
เอาก็นึกว่าพวงสีนึ่งเท่าไดนี่
ล้านเอ็ดล้านหนึ่งแสน
ล้านแสนโอ้ค่อยให้เจ้าไปเท่าไหร่ก็ล้านสามเนาะ
ล้านสามโตสองแสนนั่นซื้อเข้า
สองแสนซื้อเข้าได้จักโล
สิบโลแสนห้า
สิบโล อ๋อได้แสนห้า
โดย
สามแสนซาวโลเนาะอืม
โดย
ล้านเท่าไหร่ก็ล้านเอส
ล้านล้านหนึ่งแสน
ล้านเอสเหรอวะ
เงินล้านเอ็ด
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกสองศูนย์
โดย
โอ้หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่บาททุกคนครับอันนี้สายมารีวิวดู
ไปไหน
ทีบให้เบิ่งดู คันนี้มันเป็นจังไหนก็ว่าใหม่ดูคันนี้มันเป็นอย่างคันเก่า
ฮะ นี่มัน
ฮะ
ที่ตัวตั้งเป็น
อ๋อลูกปืนแตก
โดย
อ๋อถ้าเอาไปเปลี่ยนลูกปืนก็สิได้นี่เนาะซ่อมแล้วก็สิได้ขี่ได้อยู่ ฮะป้า เย็นมันเฮี้ยได้
ตัวอะไรเด้อ
เฮ้เฝ้าดีๆได้ตอนตื่นขึ้นมาเลยเฮี้ยใช่เนาะ ไปโอ้ขอบล้อมันอยากน้อยนะว่าคือกันคือกัน
ดูเด้อคือกัน
คือกันเลย คักเหรอ คักยอใช้เบิ่งดูลองขึ้นดูไปขึ้นดู เป็นสูบลมร้านทางไหนเจ้าซื้อ
ล้าน
อยู่ผู้
หนึ่งแสน
ละบ่แม่นร้านอยู่ทางไหนอยู่ทางพุทธบ่
เออทาง
ยมราชเหนือบ่
ยมราชนี่เด้อ
ยมราชเหนือผู้
โดย
ป่าเพิ่นย่างไป สามสี่โลโอ้แต่ว่า บ่อนนั่งมันเป็นตาฮักขนาดทุกคน มันซัวก่อน โอ้ย โซ่เคยมันแบบ ตาฮัก
บ่ฮักหรอก
แต่อันเก่ากับแบบเดียวเหรอ
โดย
อันเก่ากับคือกันโอ้ ว่าได้จักรยานใหม่แล้วก็ได้สิขี่เลาะแล้วแบบนี้เนาะ
<laughs>
มันนุ่มดีบ่ดากฮะ
บ่ฮู้ความเล่าเลย
อ๋ออันคือคือกันเลยคือกันเลยกับคันนะฮะ อันนี้ <laughs> รถจีน
โดย
กะโอเคเนาะล็อกได้เลย นี่ทุกคนไปยืนอยู่ข้างหลังดูไปยืนอยู่ข้างหลังดูค่อยสิถ่ายรูปนี่
ไปหน้าที่
เออมามาอยู่ข้างหน้าพี่พี่ เอออ่านยังมา ฮะสิถ่ายรูปไว้ นี่รอบนี้นะทุกคนเปิดกล้องเลยแม่ยิ้มเลยแม่เออ อ่า รอบนี้ได้จักรยานเนาะ
โดย
กับข้าวพร้อมนี่มาเบิ้งมานี่ ซื้ออย่างมาให้นี่ นะ
บัดนี้แหละซื้อกระตาดนี่บัดบ่มี
เอา แม่นอย่างกระตาด
ลาดแล้ว นี่
อ๋ออันนี้เท่าไหร่อันนี้
เก้าสิบแผ่นหนึ่ง
เก้าสิบแผ่นหนึงฮะ
โดย
หากบ่ได้มีไม้ไผ่ไปอันนั้นเหรอ
บ่มีแหละ
ผมมีไม้ไผ่เก้าสิบ เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบจักด้านสามอันนี้
สามด้าน
สามอันจักแผ่น
สามสามแผ่น
สามแผ่น
โดย
อันนี้ถังนะครับ
โดย
เพื่อนบอกว่าให้เอามาใส่น้ำเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
เอาใส่น้ำแล้วปิดฝาไว้มันจังบ่ได้ใส่ถังอันนั้น
โดย โดยโดย
นะเราแกะเบิ่งดู แกะเบิ่ง ดูสิอ่านคุณนะเพื่อนบอกว่า ให้ซื้ออัน กระติกน้ำให้เพื่อนหน่อยเด้อเพื่อนว่า คุณพงษ์วนัทคำบูชาเนี่ยครับ เอฟ ซี จากเกาหลีใต้นะเพื่อนมอบให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ซื้อกระติกน้ำใบใหญ่อันนี้คือใบใหญ่สุดใน ในร้านเรา ใบละแสน แสนหนึ่งประมาณร้อยห้าสิบบาทนะครับอืม นี่ เออล้างเด้อแล้วปิดไว้จอกเอาให้แล้วเนาะ
โดยโดยโดย
เอาวันนี้มาเบิ่งอันนี้ เป็นครับอ่ะ เอาดึงเลย <laughs> อันนี้ หูจักยอนี่
ตัวอัดดิ
เออ บ่รู้ว่าเจ้าเอสเอสเป็นยอ
โอ้ยอย่า อย่าให้บาปให้เวียนเขาอย่า
เป็นหยัง
เจ้าอะไรอย่าให้บาปให้เวียน
เป็นหยัง
ให้อยู่ดีมีแห่งหมด
เออบ่ <laughs> มันกระลำเพิ่นแต่ค่อยบ่ได้เป็นหยังก็บ่ได้เป็นหยังค่อยเห็นเพิ่นอันนั้นแล้วเนาะมื้อเช้านี่เพิ่นบอกว่า อันลูกเพิ่นนี่เป็นประจำเดือน แล้วมันก็มีหลายคอมเมนต์ที่บอกว่าซื้อผ้าอนามัยให้น้องเนี่ยถ้าเป็นประจำเดือนมันเป็นจังไดผมก็เลยมารอบนี้ผมก็ตั้งใจว่าสิฮะสิซื้อให้อยู่แล้วแต่พอดี เพื่อนเราบอกว่าเพื่อนเป็นนะบัดนี้ก็เลยไปเลยไปซื้อซื้ออันนี้มันมันถูกนะครับหกสิบแต่ว่าบางอันมันมันซ้ำนี่นึงหามันสี่สิบห้าเนาะเขาก็เลยเอาแบบง่ายลอรีเอะของไทยเนาะนี่เนาะหกสิบนี่มันเท่าไหร่วะหกสิบสามสิบเก้าสิบบาทประมาณเก้าสิบบาทอันนี้ให้แม่เพื่อนนี่
โดยโดย
เพื่อนว่าเพื่อนเพื่อนอยู่ได้เดือนนึงไม่เนี่ยก็เดี๋ยวบอยมีน้ำตาลอันอันแฟบแฟบเพื่อนบอกว่ามันเบิร์ดเนาะ
โดย
น้ำปลาอันนี้น้ำมันน้ำมันลาว
โดย
มันถือกว่าน้ำมันไทยก็เลยซื้อมาให้อันนี้กะปิเวียดเพื่อนน่าสีเทียบกว่ากะปิไทยเนาะ
โดยโดยโดย
กะปิไทยยังเหลือหลายไหมหรอ
หลาย
อันนี้แป้งนัวทุกคนซื้อมาให้ประมาณนี้ก่อน
โดย
อันนี้เพราะว่ามื้อที่แรกว่าสิแวะล่ะบัดนี้น่าสิบ่ได้แวะ
โดยโดย
เพราะว่าค่อยสิไปเซโปนไปไกลๆอยู่บัดนี้เงินเหลือบัดนี้เชื่อแรกให้ไปเท่าไหร่ก็แสนสามเพื่อก็ซื้อนั้นเบิดบัดนี้มันเหลือหนึ่งสองสามสี่สี่แสนอ่ะนี่เด้อเอาไว้ซื้อข้าวแล้วก็
โดย
อันนั้นอัน
ฟ้า
เออฝา
เนี่ย
เจ้าก็แบ่งซื้อก็ได้นะเสร็จอันนั้นอีกนะเป็นห้าแสนเนาะฮะห้าแสน
โดยโดย โดย
ก็แบ่งซื้อเลย
โดยโดยโดย
อันฝาเจ้าสิซื้อจะข้างกะค่อยพิจารณาอันไหนมันยังดีก็เอาไว้หรือว่าอันไหนบ่ดีก็อันนั้น
โดยโดย
เออจักสิได้ผ่านมาหรือบ่ถ้าผ่านมาบ่เลยถ้ามีคนฝากก็จังแวะมาหา
โดย
อืมถ้าบ่มีคนก็บ่ได้เจอกันเจ้ากันผู้เฒ่ากับบ่แม่นคลองแก่งคูนเจ้าหรอ
โดย
เนอะเจ้าบ่ได้ไปแลกแก่งคูนนานหรือยัง
ยัง ยัง
เป็นเดือนสองเดือนแล้วหรอบ่แม่นเพิ่นขึ้นฮอดหรอเอาไปเก็บไว้เด้อ
โอ้โห หอมเนาะ
เออบัดนี้รอบนี้หาเอาเงินให้เพื่อนหาล้านแปดเนาะทุกคนล้านแปดแสนเนาะไม่นอนเนาะล้านแปดแล้วก็ซื้ออุปกรณ์นี่อีกอันเท่าไหร่วะล้านประมาณล้านนึงเพราะว่าเราซื้ออันอันแม่นหยังก็มีแม่นหยังมาให้แล้วตั้งแต่เช้าหะเนาะ
โดยโดย มีไข่ไข่
เออแล้วก็เครื่องปรุงแม่นหยังนี้เออเพื่อนเอสเตอร์กินบัดนี้หึ
บุทันเฮ็ด
ยังบ่ทันเทศนึ่งแต่ข้าวเหรอ
ต้ม ต้มไข่
ต้มไข่
โดย
ต้มไข่กินกับหยัง
กับข้าวเลยจำเอาตำเอา
อ๋อตำ
โดย
ตำใส่หยังเนี่ย
หมกเพชรหมกเพชรเอาบ่ได้ชื่อจำ
ตำหมักเพชร
โดย
แล้วเราเอาไข่ใส่
โดยโดย
แล้วใส่หยังอีกบัดนี้
หอมหอม
ผักหอมกับใส่หยัง
โดย บ่ทันนะ
อ๋อน้ำปลาบ่ได้ใส่บ่
บ่น้ำปลามีแต่จำกิน
อ๋อน้ำปลามีแต่จ้ำกิน
โดย
อันนั้นมีแต่จำหมักเพชรใส่ผักหอม
โดย
มันสิแซ่บจังเลยบัดนี้ไข่กับหมักเพชร
เคยในนั้น
อ๋อเคยแนวนั้น
โดยโดย
อ๋อแต่ว่าน้ำปลานี่เจ้าซิดใส่ถ้วยแล้วก็จ้ำกิน
โดย
กับข้าว
โดย
โอ้จักสิว่าจังได <laughs> ลันทดสุดลันทดนะทุกคนเออ รอบนี้เราก็ผ่านมาที่แรกเขาบอกว่าสองเดือนเขาจังผ่านมาบัดนี้เขาก็เลยมาเดือนต่อเดือนเนาะแล้วก็หลายคนก็ฝากนี่เพิ่นฝากสิ่งที่เพิ่นฝากก็คือกระติกน้ำเนาะรอบนี้แล้วก็เงินก็เอาให้เพิ่นเลยแล้วก็เพิ่นปะเพิ่นอยากได้เอาเอาเอา <laughs> เพิ่นอยากได้จักรยานก็ได้จักรยานใหม่บัดนี้แต่สิได้ไปขี่ไปหาผู้บ่าวเนาะลืมบ่ได้ลืมเอาโลชั่น <laughs> ลืมโลชั่นให้ เดี๋ยวสิสิให้ผู้สาวไว้ใช้ป่ะเบิดแล้วนะเอาเฮ็ดจังไดเอาเอออันนี้ครับแล้วแต่สิไปฝากพ่อหรือว่าสิเอาไว้ซื้อซื้อครีมมาทาเด้อซื้อไปซื้อนี่ซื้อลิปสลิปมันหะนะลิปสติกมันเพิ่นทาลิปสติกทุกคนยามหนาวพร้อมได้นี่ฮะอาบน้ำหรือยังอาบแล้วอาบแล้วเพิ่นใส่ชุดเก่าชุดใหม่ๆที่เขาเอามาให้เพิ่นพอบ่ใส่ได้บ่ใส่บ่มักบ่มักบ่
บ่มักฮะมันอาย
มันอาย
โดยโดย
อ๋อมีแต่ชุดบ่คือเหรออ๋อเพิ่นอยากได้แบบชุดแบบนี้ชุดแบบธรรมดานี่เหรอ
อืม
อ๋อชุดเสื้อยืดธรรมดาคนเอามาให้มันหลดบ่คือหมู่บ่
จับน้ำมัน
บ่คือหมู่ใส่โซ่งบ่ได้มีเหรอเขาบ่ได้เอาค่อยเอาโซ่งมาให้เหรอ
โอ้ชื่อได้มันน่ะ
ห่าน
โอ้ชื่อเลย
เพิ่นเพิ่นอยากใส่สิ้นเหรอ
มันใส่นั้นนั้น
อยากใส่แนวนั้นอ๋ออยากใส่ง่ายอันนั้นซื้อโซ่งอะซื้อเอาอ่ะนะอ๋อหรือค่อยเอามาให้
โดย อ๋อส่งส่งให้เลย
อ๋อ ปัดเพิ่นหาบ่ใส่นี่อันนี้หาบ่ใส่อ๋อทุกคนเอาบัดนี้คือเฮามาเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาส่งต่อให้เรียบร้อยเดี๋ยวเฮาสิเดินทางไปไกลต่อนะครับถ้าผู้ใดอยากร่วมบุญหรืออหย่างก็คอยสอบถามกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อผมได้ผ่านมานะครับผมก็สิมาส่งต่อให้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไปแล้วอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ร่วมบุญมานะครับแล้วก็เอาขอบคุณเพื่อนอีกรอบนึงดูเออขอบคุณทุกรอบแล้ว
อ๋อขอบมกขอบใจ ความเจ็บอย่าให้ได้ความใครอย่าให้มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนให้ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุเอาอยู่สุขสบายดีคือกันเด้อลูกกะให้เฮ็ดเนี่ยเจ้าหาจะบอกหลายกะให้เอ็ดให้กินให้อันนั้นเป็นสาวเราอืมจังบ่ได้ยากพ่อแม่เนาะเพิ่นเป็นสาวเลยให้เพิ่นเอ็ดเพิ่นกินเฮ็ดหยังก็ได้เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวสิไปต่อนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้อนุโมทนาบุญกับผู้ที่ร่วมบุญมานะครับเราก็เป็นสะพานบุญส่งต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ